เขาจะทักมาจีบคุณก่อนแน่นอนนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบดูคลุมเครือดูเหมือนจะชอบ เหมือนจะรักแต่ก็ยังไม่ทักสักที ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะทักมาจีบคนดีก่อนแน่ๆเลยค่ะ <laughs> เออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณเช่นเดียวกันใจของคุณสองคนเนี่ยมันตรงกันนะเพราะฉะนั้นเขาจะทักมาจีบคุณเร็วๆภายในไม่กี่วันนี้อย่างแน่นอนว้ายนะเออแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเร่งปฏิกิริยาทำให้เขาทักมาจีบคุณโดยไวที่สุดหรือเร่งความ หนักแน่นแม่นยำหรือว่ากระตุ้นทำให้เขารีบทักมาจีบคุณโดยไวที่สุดก่อนที่คุณจะทักไปจีบเขาก่อนเนี่ยนะ <laughs> จะต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะมาให้สามวิธีที่จะทำให้เขาทักมาจีบคุณก่อนเออจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ และนี่คือสามวิธีที่จะทำให้เขาทักมาจีบคุณก่อน ข้อที่หนึ่ง คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราโดดเด่นเป็นที่สนใจของใครหลายๆคน นะนั่นหมายความว่าต้องทำให้เขารู้สึกกระตือรือร้นที่จะต้องรีบจีบคุณในทันทีทันด่วนและทันใดช้ามิได้จะเสียคุณไปนะเพราะฉะนั้นต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วข้อแรกเลยนะคุณต้องทำตัวเองให้โดดเด่นค่ะโดดเด่นเป็นที่สนใจมีคนให้ความสนใจคุณเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะมาเงอะเงอะเงอะงะชิวชิวรอรอไม่ได้หนาไม่ได้หนาไม่ได้หนาเดี๋ยวจะเสียคุณไปหนาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องทำตัวเองให้โดดเด่นให้เขารู้สึกว่าเราโดดเด่นเปล่งประกายมีคนรายล้อมรอบมากมายมีคนให้ความสนใจเรา มากหลายเพราะฉะนั้นแล้วจะมาเสียดายทีหลังถ้าไม่รีบณบัดนี้นะจ๊ะโอ้ ข้อที่สองทุกครั้งที่เจอกันหรือได้คุยกันหรือได้พบกันคุณต้องทำให้เขารู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในรูปรสกลิ่นเสียงของคุณให้เต็มที่ว้ายนะนั่นหมายความว่าเจอกันเมื่อไหร่ต้องทำให้เขาหัวใจเต้นรัวนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นทางโซชงโซเชียลหรือต่อหน้าต่อตาก็แล้วแต่ทำให้เขารู้สึกว่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณหลงรักรูปรสกลิ่นเสียงหัวใจเสียงความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆให้เขารู้สึกดีกับคุณให้มากๆนะก็คือพูดดีคิดดีทำดีกับเขานั่นแหละคือดูแลตัวเองนะเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้านะเห็นแล้วประทับใจ ยิ่งคุย ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ยิ่งรู้สึกสนุกสนาน เจอกันแล้วมันมีแต่ความสนุกสนานค่ะ happy มีความสุขนะเอออยู่ด้วยแล้วมันมีชีวิตมันมีสีสันมันสดใสมันรู้สึกว่าอยากอยากคุยอีกอยากเจออีกนะมัน happy มันมีความสุขนะแล้วรู้สึกว่าคนทำให้เขารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากเลยนะมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดใจอยากจะอยู่ด้วยตลอดไปและตลอดกาลว้ายเหรอถ้าเกิดเขารู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยเขาไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือหรอกเขาก็จะต้องรีบจีบคุณรีบทักมาจีบคุณก่อน ข้อที่สาม คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าและเดินนำหน้าเขาไปตลอดเวลาจะช้าไม่ได้โอ้ นะนั่นหมายความว่าให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลา ให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นน่ารักขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นชีวิตดีขึ้นนะการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นพัฒนาขึ้นอยู่ตลอดเวลามีโอกาสได้รู้จักผู้คนมากขึ้นมากขึ้นมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้เขารู้สึกว่าคุณเดินนำหน้าเขาอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเขาช้า เขาจะพลาดและเสียโอกาสที่จะคบคนที่มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและคนที่แบบสมบูรณ์แบบอย่างคุณไปโอ้ เพราะฉะนั้นเขาจะช้าไม่ได้เพียงเสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเราเจริญเติบโตก้าวหน้าทุกวินาทีเขาจะรู้สึกว่าเขาเขาเขาห่างไกลคุณออกไปทุกทีทุกทีทุกทีแล้วมันจะทำให้เขารีบที่จะทำอะไรสักอย่างนะหรือรีบทักมาจีบคุณก่อนนั่นเองโอ้ นะและนี่คือสามวิธีที่จะทำให้เขาทักมาจีบคุณก่อนเออจดจำและนำไปใช้นะเขาจะได้ทักมาจีบคุณก่อนก่อนที่คุณจะอดใจไม่ไหวทักไปจีบเขาก่อนนั่นเอง <laughs> ใครแล้วเขานายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ